อ่ะที่รัก วันนี้เราจะปั่นเชอร์เบตเสาวรส นี่นะน้ำสองลิตร แล้วก็เสาวรสที่เราแบ่งไว้แล้ว ห้าร้อยมิลลิลิตร เบ็ดเสร็จจะได้สองโลครึ่ง นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือด เราจะแบ่งน้ำไปปั่น Stabilizer สิบห้า กรัม อ่ะ เดือดละ เกลือ หนึ่งช้อนจิ๋ว นี่จ้ะ